ในอดีตกาลอันแสนไกลโพ้น เมื่อครั้งที่พุทธศาสนานั้น มีพระศาสดาชื่อพระวิปัสสีพุทธเจ้า ในคราวนั้น ในเมืองแห่งหนึ่ง ยังมีเศรษฐีผู้หนึ่ง ชื่อว่าอวโรชะ และชายหนุ่มที่เป็นหลานชายของมหาเศรษฐีก็มีชื่อเดียวกัน ครั้งหนึ่ง เศรษฐีผู้เป็นลุง อยากจะสร้างกุฏิถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้า เพราะเชื่อว่าจะทำให้ตนเองได้บุญกุศลมาก ส่วนอวโรชะผู้เป็นหลานชาย พอได้ยินเรื่องนี้ก็มีใจยินดี อยากจะร่วมบุญกับผู้เป็นลุง จึงได้เดินทางไปพบกับลุงที่คฤหาสน์ ข้าได้ยินมาว่าท่านลุงจะสร้างคันธกุฎีถวายพระพุทธองค์ ข้าอยากจะร่วมสร้างกับลุงด้วยจะได้หรือไม่ ฝ่ายผู้เป็นลุงนั้น คิดว่าตนเองมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปขอกำลังทรัพย์จากผู้อื่น หรือแม้แต่ทรัพย์จากหลานชายมาร่วมด้วย จึงได้เอ่ยปฏิเสธไป ไม่ได้ดอก การบุญครั้งนี้ ข้าคิดจะทำด้วยตัวเองเพียงคนเดียว ไม่ได้คิดจะขอความช่วยเหลือ หรือขอความร่วมมือจากใคร เมื่อได้ฟังคำปฏิเสธของลุง อวโรชะผู้เป็นหลานก็ไม่ได้นึกเคืองแค้นแต่อย่างใด เพียงแต่เอ่ยคำร่ำลาผู้เป็นลุง แล้วก็กลับบ้านของตน ทั้งยังตั้งใจเอาไว้ ว่าเมื่อลุงอยากจะสร้างคันธกุฎีเพียงลำพัง ตัวเขาก็จะสร้างศาลารายเอาไว้รอบๆในบริเวณเดียวกัน